ผลการออกเลขรางวัลหวยลาวพัฒนา งวดวันศุกร์ที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก หนึ่งหก หนึ่งหก รางวัลเลขสองตัวบน เลขที่ออก สี่เจ็ด สี่เจ็ด รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก หกสี่เจ็ด หกสี่เจ็ด รางวัลเลขหกตัว เลขที่ออก ได้แก่ สี่แปดหนึ่ง หกสี่เจ็ด สี่แปดหนึ่ง หกสี่เจ็ด ผลการออกเลขรางวัลหวยนามสัตว์สี่ครั้ง มีดังนี้ ครั้งที่หนึ่งหมายเลขสองสาม ครั้งที่สองหมายเลขสองห้า ครั้งที่สามหมายเลขหนึ่งเก้า ครั้งที่สี่หมายเลขศูนย์แปด ผลการออกรางวัลสลากพัฒนา ห้าทับสี่สิบห้า ห้าครั้ง มีดังนี้ ครั้งที่หนึ่งหมายเลขหนึ่งหนึ่ง ครั้งที่สองหมายเลขศูนย์สอง ครั้งที่สามหมายเลขสองหก ครั้งที่สี่หมายเลขสี่สาม ครั้งที่ห้าหมายเลขสามสอง นี่ก็เป็นผลการรางวัลหวยลาวพัฒนา หวยนามสัตว์ สลากพัฒนา ห้าทับสี่สิบห้า งวดวันศุกร์ที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ